โอเค เราเริ่มมาด้วย WandaVision episode หนึ่งคือหนสุดท้ายที่เราเห็น WandaVision เนี่ยวันด้ากลับมาหลังจากถูก snap เรียกกลับมา แต่ว่าวิชั่นยังตายอยู่ในเกม เพราะฉะนั้นมาเริ่มซีรีส์นี้ทุกคนตกใจที่ทั้งวันด้าและวิชั่นมาใช้ชีวิตคู่กันอยู่ใน suburb เป็นชานเมืองภายนอก แต่อยู่ในโลกซิทคอมที่ขาวดำ
อืมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืมในเรื่องตอนแรกเนี่ยมันเริ่มดำเนินเรื่องไปก่อนที่เราจะเห็นแล้ว คือคู่นี้แต่งงานกันแล้วก็กำลังย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่ในย่านชานเมือง ซึ่งทั้งสองเนี่ยรู้ตัวคือวันด้ารู้ว่าตัวเองมีพลังพิเศษวิชั่นรู้ตัวว่าตัวเองเป็น android ต่อไปก็คือเราเห็นทั้งทั้งคู่เนี่ยใช้ชีวิตคู่ไปด้วยกัน แล้วก็แบบว่ามีป่วนๆหน่อยด้วยความที่เป็นผู้มีพลังพิเศษทั้งคู่เนี่ยวันด้าก็ใช้พลังในการตกแต่งบ้าน แต่มีมุกหนึ่งที่ตลกมากก็คือจานอันหนึ่งที่วันด้ากำลังจัดอยู่เนี่ยไปชนหัววิชั่นจะเรียกว่าตลกหรือว่าแต่ว่าแล้วก็บอกว่าโอ้วิชั่นโชคดีที่คุณมีหัวที่โดนอะไรก็ไม่พัง
อืม
แต่นั่นคือการตายของวิชั่นใน Infinity War นี่คือหัวทะลุไปแล้ว
ใช่ แล้วก็เราจะได้เห็นวิชั่นไปทำงานทำตัวเหมือนคนปกติเลยทำงานโดยการเปลี่ยนร่างเป็นคนธรรมดาแล้วก็ไปทำงาน
ใช่ เวลาอยู่บ้านเนี่ยคือก็จะเป็น Android ร่าง
ใช่
ม่วงอยู่
อืมแต่ทั้งคู่จะเจอปริศนาอย่างหนึ่งนั่นคือทั้งคู่เห็นว่ามี mark อยู่บนปฏิทินเป็นรูปหัวใจ
ใช่ มาร์กวันพิเศษวันที่ ยี่สิบสาม สิงหา
อืมแต่ทั้งสองคนไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร มันเป็นวันครบรอบแต่งงานครบรอบที่เจอกันหรือว่าอะไร
ใช่
ไม่มีคำตอบ
แต่ต่างคนก็ต่างแบบว่าทำเนียนเหมือนกับว่าอ้าว
เหมือนรู้เหมือนทั้งคู่รู้
เหมือนรู้ ก็เลยทำให้เกิดความสับสน
ใช่แล้วก็ฉากต่อมาเราจะได้เห็นวิชั่นทำงานอยู่ที่บริษัทบริษัทหนึ่งอ่าโดยวิชั่นใช้พลังในการทำงานนั่นคือทำให้แบบพิมพ์งานเร็ว
อืม
ด้วยด้วยความเร็วเสียงของเอ่อของเขา
แต่ที่ตลกคือทำงานเร็วเนี่ย จนเพื่อนที่ทำงานบอกว่า โอ้โห ตั้งแต่คุณมาทำงานเนี่ยทำให้เราได้งานเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าใช้พลังพิเศษดันไม่มีใครเห็นว่ามีพิรุธอะไร
อืม อืมทุกคนทุกคนทำเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ
อืม แล้วก็คือที่ทำงานเนี่ย เป็นที่ทำงาน computational service เป็นบริรับคำนวณต่างๆ แต่ว่าที่ขำก็คือว่าได้เอ้ยวิชั่นเป็น Android สมองเป็นคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำงาน computational service
ใช่ แล้วก็ในฉากนี้แหละที่เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วรูปหัวใจบนปฏิทินมันคืออะไร
คือในปฏิทินเนี่ย mark วันไว้ เป็นวันที่เจ้านายกับภรรยาของเจ้านายมิสเตอร์ฮาร์ทมิสซิสฮาร์ทเนี่ยจะไปเยี่ยมที่บ้านเพื่อกินข้าวเย็นด้วยกันเพื่อที่จะแนะนำตัวให้รู้จักแล้วก็แบบว่าดูว่าบุคลิกเป็นยังไงเพื่อดูว่าจะทำงานใหญ่ในอนาคตได้ไหม
อืม จะได้เลื่อนขั้นหรือเปล่า นั่นแหละแล้วก็เอ่อ
หลังจากนั้นวิชั่นก็โทรกลับรีบโทรกลับบ้านไปบอกวันด้าว่า โอเคสรุปรู้แล้วนะว่าคืนนี้สำคัญเราจะเตรียมตัวให้พร้อมแล้วใช่ไหม
เอ่อวันด้าก็บอกว่าเตรียมตัวพร้อมแล้วแต่จริงๆแล้วทั้งคู่เข้าใจว่าคืนนี้มีความหมายที่ต่างกัน ก่อนหน้านี้เราเอ่อได้เอ่อแนะนำถึงตัวละครตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครใหม่ใน เอ็ม ซี ยู นั่นคือ Agnes เล่นเอ่อรับบทโดย
อ่ารับบทเลยแคทรินฮานเป็นบทเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในซิทคอมบ่อยๆก็คือเป็นเพื่อนบ้านจอมยุ่งที่จะแบบว่าคอยเข้ามาที่บ้านช่วยเหลือทั้งที่ต้องการและไม่ต้องการตัวแคทรินฮานตัวแอกเนสเนี่ยเราเดาว่าเป็นตัวละครใน comic ที่ชื่ออากาธาฮาร์กเนสแต่อันนั้นเราจะไปพูดทีหลัง
ฉากต่อมาเราจะเห็น Agnes กับวันด้าช่วยกันเตรียมเอ่อเตรียมเตรียมการพิเศษสำหรับคืนพิเศษของวันด้าและวิชั่นซึ่งณจุดนี้วันด้ายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเอ่อคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้น
คือวันด้ายังนึกว่าเป็นวันครบรอบแต่งงานหรืออะไรสักอย่างเนี่ยพี่แบบว่าเป็นโอกาสที่จะโรแมนติกเพราะว่าแอกเนสคอยบิวอารมณ์ว่าโอ้โหจะเป็นงานโรแมนติกนะจะได้แบบว่าทำให้สามีรัก
ใช่ อืม ใช่
แล้ววันด้ายังเชื่ออย่างนั้นมาตลอดแม้วิชั่นจะโทรมาบอกจากที่ทำงานคือไม่ได้บอกแต่บอกว่าเตรียมตัวสำหรับวันสำคัญแล้วใช่ไหมวันด้าบอกเตรียมแล้วจ้า
อืม
แต่ทั้งสองเข้าใจไปคนละเรื่องกัน
เออมีมีความเข้าใจของเอ่อความหมายของคืนคืนนี้ต่างกัน หนึ่งใน character ของเอ่อหนึ่งในความโดดเด่นของซีรีส์นี้คือในจากที่เรารู้ในทุกๆ episode จะมีโฆษณาในจักรวาลมาเวล
อืมเป็นโฆษณาหนึ่งตอนเพื่อแบบว่าเสริมคอนเซปต์การที่อยู่ในโลกซิทคอมเนี่ยคือพอดูละครทีวีมันก็ต้องมีโฆษณาคั่น
ใช่ซึ่งในตอนนี้โฆษณาเป็นโฆษณาของเครื่องปิ้งขนมปัง
แต่เครื่องปิ้งขนมปังเนี่ยมีอะไรพิเศษอยู่คือมันเป็นเครื่องปิ้งขนมปังยี่ห้อสตาร์คแล้วก็มันมีไฟกระพริบอยู่พร้อมกับเสียงเตือนฟังก์ชันของมัน
ใช่ ใช่ซึ่งความสัมพันธ์ของมันก็คือครั้งนี้เป็นเออในฉากนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นสี
คือสีแดงในไฟกระพริบของมันเนี่ย นอกนั้นคือก่อนหน้านี้ทุกอย่างจะเป็นขาวดำหมด ยกเว้นไอ้ไฟแดงอันนี้แรก
ใช่
แล้วก็ไฟเนี่ยมันกระพริบพร้อมกับเสียงเตือน เหมือนกับว่ามันจะพูดถึงอดีตของวันด้าและพีเอโตรที่เคยโดนระเบิดของสตาร์กเนี่ย ถล่มบ้านไป คือมันตกใส่บ้าน แต่ว่ามันไม่ได้ระเบิด แล้วเขาก็จ้องอยู่ตั้งนาน คือเพียโตรพูดว่าเนี่ยเราจ้องไอ้ระเบิดที่ไม่ยอมระเบิดเนี่ยมาเป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้วเราก็เห็นคำเดียวที่อยู่ข้างๆของมันคือคำว่าสตาร์ก
ใช่
แล้วก็ไอ้เสียงปิ้งขนมปังเนี่ยพอปิ้งเสร็จเนี่ยเสียงมันเหมือน repulsor เวลาชาร์จอยู
ใช่
่ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตอนเย็นแล้ว วิชั่นก็พาเจ้านายมิสเตอร์ฮาร์ทมิสซิสฮาร์ทมาที่บ้าน วันด้าที่ยังนึกว่าเป็นคืนโรแมนติกอยู่เนี่ยก็จัดบ้านสวยงาม มีจุดเทียนใส่ชุดเซ็กซี่ออกมา แล้วก็มาปิดตาคนที่นึกว่าเป็นวิชั่น แต่ปรากฏไม่ใช่ นั่นคือเจ้านายของวิชั่น ทำให้แบบว่าเกิดความวุ่นวายขึ้นมา แต่วิชั่นก็ช่วยไว้โดยการบอกว่านี่คือธรรมเนียมของโซโคเวีย
อืมเป็นวัฒนธรรมของคนยุโรปที่คนอเมริกัน
ยุคนั้นจะแบบรู้สึกว่า
อาจยุคนั้นอาจจะไม่เข้าใจ
โอ้แปลกประหลาดจังเลย
อืม
แบบว่ารู้สึกหรูหรา เพราะว่ามาจากยุโรป ทั้งสองก็คุยกันแล้วก็พบความจริงว่า เฮ้ย มันไม่ใช่คืนโรแมนติก มันเป็นคืนที่เจ้านายจะมา ทุกอย่างต้องแบบว่าพร้อม เพราะว่าเจ้านายจะพิจารณาว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้วิชั่นหรือเปล่าจากการกินข้าวมื้อนี้
เอ่อหลังจากที่วันด้ารู้ว่า เอ่อคืนนี้ไม่ใช่คืนโรแมนติกอย่างที่เธอเข้าใจ เธอก็ได้ขอความช่วยเหลือจากแอกเนสแล้วแอกเนสก็
ขนกับข้าวมา
มา ขนกับข้าวมาให้วันด้าทำแต่ว่าด้วยความที่เอ่อวันด้าเองก็ไม่ได้บอกแอกเนสว่าจริงๆแล้วคืนนี้มันไม่ได้พิเศษอย่างที่คิด
มันก็ยิ่งทำให้ยุ่งขึ้นไปอีก
ทำให้ยิ่งยิ่งเข้าไปอีกทำให้เอ่อแทนที่แอกเนสจะอยู่ช่วยวันด้าก็ ไม่ไม่ขอความช่วยเหลือจากแอกเนสในการทำกับข้าวต้องการจะทำกับข้าวเอง
จะพูดว่าทำกับข้าวเองก็ไม่ถูก เพราะว่าแอบใช้พลัง แบบว่าพยายามทำกับข้าว แต่ว่าคือก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่มขึ้น
อืม
เกิดความวุ่นวายขึ้นมา
ใช่ เกือบโดนจับได้ตั้งหลายรอบ
เสียงดังข้างนอกก็แบบว่ารอของกินจนหงุดหงิด แต่จากความวุ่นวายพักหนึ่งก็ โชคดีที่วันด้าฉลาดขึ้นมา แล้วก็แก้ปัญหาโดยการ ไม่ทำเมนูยุ่งยากแล้ว ทำเมนูง่ายๆเสิร์ฟบนโต๊ะ หลังจากที่กินข้าวแล้วคุยกันไปเนี่ย ตัว มิสซิสฮาร์ทก็ถามวันด้ากับวิชั่นถึงที่มาที่ไปของพวกเขาถามว่าแม่มาจากไหนเหรอ แต่งงานกันนานหรือยัง ทำไมไม่มีลูก ซึ่งคำถามเหล่านี้เนี่ยทำให้คู่ WandaVision ดูสับสน เพราะว่าเขาไม่รู้ คำตอบ
ใช่ซึ่งเอ่อหลังจากที่มิสซิสฮาร์ทถามคำถามเหล่านี้ เราจะเห็นในสายตาของวันด้าเลยว่าบางอย่างผิดปกติ
อืมเพราะ มันทำให้เธอรู้สึกสงสัยในความเป็นจริงรอบๆตัวแล้วว่าเอ๊ะทำไมเรื่องพวกนี้เราถึงไม่รู้ไม่มีคำตอบ แล้วก็ตัวมิสเตอร์ฮาร์ทเจ้านายของวิชั่นเนี่ยก็รีบเร่ง ทำไมตอบไม่ได้ตอบมาสิตอบมาสิ จนทำให้วันด้าเนี่ยคล้ายๆว่าเปลี่ยนจากความสับสนไปเป็นความหงุดหงิดละ แล้วหลังจากนั้นมิสเตอร์ฮาร์ทก็เริ่มไอเพราะมีอะไรสักอย่างติดคอตอนนี้คือมิสเตอร์ฮาร์ทก็เริ่มติดคอแล้วก็เริ่มแบบหายใจไม่ออกอะไรกันนั่นแล้ว
จากที่เราเข้าใจ ถ้าดูผ่านๆอาจจะเหมือนว่าเขาเอ่ออาหารติดคอเอง สังเกตดีๆ มันอาจจะเป็นเพราะความหงุดหงิดของของวันด้าแล้วเผลอใช้พลังในการ เหมือนเป็นการหุบปาก
อืม
มิสเตอร์ฮาร์ท
ให้ให้นึกถึงดาร์ธเวเดอร์
ให้นึกถึงดาร์ธเวเดอร์ใช่เหมือนเป็นแบบบีบคอ
แล้วก็คือมิสซิสฮาร์ทก็
ดาร์ธเวเดอร์
มองสามีของเธอแล้วบอกให้หยุดบอกให้หยุดแต่ว่าถ้าเรามองจริงๆเนี่ยเธอไม่ได้มองสามีเหมือนกับว่าเธอมองวันด้ามากกว่าแล้วก็คือเหมือนกับขอร้องให้หยุดหยุดสิหยุดสิอย่านั่นเขาแต่วันในระหว่างนั้นเนี่ยวิชั่นก็นั่งนิ่งคือไม่ได้มีการตอบโต้อะไรทั้งสิ้นจน
อ่าหยุด ใช่ วันด้าคราวนี้พูดในน้ำเสียงแบบตัวเองที่เรารู้จักกันใน เอ็ม ซี ยู ไม่ใช่ character ใน
ซิทคอมยุคห้าสิบ
ในซิทคอมยุคห้าสิบแล้ว พูดว่าให้ให้วิชั่น ช่วยมิสเตอร์ฮาร์ท
แล้ววิชั่นก็ ลงไปช่วยด้วยการปรับความแน่นหนาของตัวเองหยิบชิ้นส่วนของอาหารที่ติดคอเนี่ยออกมาปกติคนที่อาหารติดคอเกือบตายเนี่ยก็คงจะแบบว่ามีอาการแน่นอยากกลับบ้านไปหาหมอหงุดจะต้องหงุดหงิดหรือโมโหอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นกลายเป็นว่า ทั้งตัวสามีและภรรยาเนี่ยชอบใจอาหารมาก แล้วก็บอกวิชั่นว่าโอ้นี่มันคืนที่สุดยอดมากเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องโปรโมชั่นตัวภรรยาก็บอกขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารที่สุดยอดแสดงความยินดีของการเป็นคู่แต่งงานใหม่แล้วก็ ยินดีต้อนรับสู่ย่านนี้ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่วันด้ากับวิชั่นอยู่ด้วยกันทั้งสองก็คุยกันว่าเออคือจริงๆคู่เรามันก็ประหลาดจริงๆไม่เหมือนชาวบ้านเราไม่มีทั้งวันครบรอบแต่งงานไม่มีเพลงของตัวเองไม่มีแม้แต่แหวนแต่งงานแต่ว่าวิชั่นก็บอกว่าจริงๆเราแก้ได้ง่ายเราไม่นับวันนี้เป็นวันแต่งงานของเรานั่นคือวันที่ยี่สิบสามสิงหาคิดว่าตัวเลขเนี่ยมันจะกลับมาสำคัญในภายหลังนะ แล้วก็เพลงก็คือเพลงยักษ์ที่ยักษ์ที่เขาร้องตอนที่พยายามดึง
ดึงความสนใจ
ดึงความสนใจของเจ้านายเขาเนี่ยไม่ให้คิดถึงอาหารตอนที่รอดินเนอร์อยู่แล้วก็วันด้าก็สร้างแหวนของทั้งคู่ขึ้นมา
จูบกัน
แล้วก็บอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปอย่างมีความสุข
วิชั่นเอารีโมทขึ้นมาแล้วก็กดเหมือนกดปิดทีวี
แต่ว่าเรานึกว่าไอ้ฉากนี้จะเป็นฉากจบของตอน แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ พอเราเห็นวิชั่นปิดรีโมททีวีไปแล้ว เราก็ซูมมาจากจอนั้นที่เครดิตกำลังขึ้นอยู่ ปรากฏว่าเราออกมาจากคือไอ้โลกขาวดำที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นจอที่คนมองอยู่จากโลกที่มีสีคือโลกปกติ แล้วเราก็เห็นโลโก้ของ สอร์ด มุมอยู่ในจอข้างๆของไอ้จอขาวดำที่กำลังดูอยู่เนี่ย
พร้อมกับมือของผู้หญิงปริศนาคนหนึ่ง
ที่กำลังจด เรามีทฤษฎีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในช่วง Theory หลังจากที่เรา recap episode สองแล้ว เราเปิดฉากมาที่ห้องนอนของ WandaVision แต่ว่าเราเห็นว่าทั้งสองเนี่ย นอนเตียงแยกกันอยู่ ทั้งที่เป็นสามีภรรยา
การนอนแยกเตียงกันมันเป็นเรื่องปกติ ที่เราจะได้เห็นในซีรีส์หรือภาพยนตร์ในยุค ห้าสิบ เพราะว่ามันเป็นกฎของทางฮอลลีวูดว่าถ้าโชว์คู่สามีภรรยาในห้องนอนด้วยกันต้องอยู่แยกเตียงกัน
อืม
เพราะเขาไม่ต้องการจะสื่อถึงความหมายด้านเพศ
อืม ซึ่งในฉากนี้เนี่ย พอเราเห็นทั้งสองคนนอนอยู่ในเตียง เราได้ยินเสียงดังมาจากข้างนอกห้อง เสียงมีอะไรชนหน้าต่าง ซึ่งวันด้าแบบตกใจตื่นขึ้นมา แต่วิชั่นยังนอนนิ่งอยู่ วันด้าก็แบบใช้พลังเปิดไฟ เปิดไฟ จนวิชั่นตื่นขึ้นมา
แล้วก็ วิชั่น ด้วยความเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาก็ อาสาไป ดูให้ว่าเสียงมาจากที่ไหนแต่เขาก็ไม่เห็นอะไร
แล้วเสียงก็ดังขึ้นอีก แล้ววิชั่นก็ตกใจกระโดดขึ้นเตียง
เกิด
แล้ววันด้าก็แบบวันด้าซึ่งตกใจเองก็ใช้พลังของเธอ ดึงเตียงเข้ามาอยู่ด้วยกัน
ใช่ซึ่งจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่บ่งบอกว่าเราได้เปลี่ยนจากยุค ห้าสิบ มาอยู่ในช่วง หกสิบ ขึ้นไปแล้ว
อืม แล้วหลังจากที่เตียงมาชนกันปุ๊บ เนี่ย วิชั่นก็บอก โอ้เตียงมันชนกันแล้ว มันดูดีเหมือนกันนะ วันด้าก็ใช้พลังเชื่อมเตียงกันให้จากเตียงเดี่ยวสองเตียงกลายเป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้ววิชั่นก็บอกวันด้าว่างั้นปิดไฟกันดีกว่าที่รัก แล้ววันด้าก็ปิดไฟ เนี่ย episode สองเนี่ยมีฉากเปิดใหม่ที่แบบว่าเปลี่ยนแนวมาจาก episode หนึ่งที่ episode หนึ่งเนี่ยเป็น theme song แล้วก็มีฉากทั้งสองเป็น montage ของทั้งสองเนี่ยที่เดินทางมาถึงเมือง แต่ว่า episode สองเนี่ย เป็นแอนิเมชัน intro
ใช่เราได้เห็น อ่าการ์ตูนแอนิเมชันในสไตล์ที่เป็นสไตล์เก่า อ่าโดย เราจะได้เห็น reference ทั้งจาก comic แล้วก็อาจจะมีอะไรบอกใบ้ใน episode ต่อๆไปจากตัวนี้ด้วย
ซึ่ง ไอ้ส่วนนี้เนี่ยเราจะยังไม่พูดตรงนี้เพราะตรงนี้เป็น recap เราจะรีบๆ เราจะไปพูดในตอน theory อีกทีหนึ่ง ช่วงท้ายคลิป แต่ว่าก็คือฉากนั้นก็แนะนำว่าทั้งสองเนี่ยเริ่มมาอยู่ในชีวิตปกติเป็น routine แล้วล่ะ คือแบบว่ามีชีวิตประจำวัน เราเปิดฉากมาในฉากนี้ในห้องนั่งเล่นของทั้งสอง วิชั่นกำลังใส่ชุดนักมายากลแล้วก็คือแบบว่ากำลังซ้อมการแสดงอยู่ เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยจะจัด talent show โดยที่ทั้งสองเนี่ยเลือกจะแสดงมายากล วันด้าเนี่ยคิดว่าเป็นการที่จะซ่อนตัวให้แบบเนียนๆไปกับนั่นได้เพื่อที่จะมีถ้าสมมติตัวเองเผลอใช้พลังแล้วมีใครถามก็บอกอ๋อมันคือมายากลที่เราฝึกกันอ่ามายากลอันที่ทั้งสองกำลังซ้อมอยู่เนี่ยเป็นกล่องเป็นตู้ล่องหน
ใช่ เป็นตู้ที่เราจะมีเราจะได้เห็น detail บางอย่างบนตู้ ซึ่งมันชัดเจนมากว่ามันคือ
ใช่ มันคือ Mind Stone คือเป็นรูปร่างของ
Milestone
Mind Stone ที่เคยอยู่บนหน้าผากของวิชั่น ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยจะมีความหมายอะไรกล่องนี้เกี่ยวกับ Mind Stone ยังไง คิดว่าตอนหลังๆจะบอกเรา
หลังจากที่เราเห็นทั้งคู่ซ้อมมายากลกัน ทั้งคู่ก็แยกทางกันไป เพราะว่ามี meeting สองที่ มีต้องไปประชุมสองที่ และนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นข้างนอกบ้านของเอ่อของวันด้าและวิชั่น
ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเป็นการเสนอว่าคือโลกโลกซิทคอมเนี่ยมันก็จะค่อยๆสมจริงขึ้นตามยุค คือในยุค ห้าสิบ เทคนิคการถ่ายทำยังน้อยอยู่เทคนิคใน หกสิบ นี่ก็เพิ่มขึ้น แต่มันก็เป็นเหมือนตัวแทนว่าโลกมันก็ขยายมีความสมจริงมีรายละเอียดต่างๆเพิ่มขึ้น
เมื่อวันด้าเดินออกไปเออเดินออกไปนอกบ้าน เธอก็ได้เห็นสิ่งประหลาด สิ่งสิ่งประหลาดอย่างหนึ่งอยู่ที่พุ่มไม้หน้าบ้านของเธอนั่นคือของเล่นเฮลิคอปเตอร์สีแดงเป็นครั้งที่สองที่เราเห็นสีในซีรีส์เรื่องนี้
อืม แต่ว่าคอปเตอร์เนี่ยมันมีโลโก้ของ สอด อยู่
Sword อยู่ใช่
ซึ่งเราเห็นในตอนท้ายของ
ของ episode หนึ่ง
episode หนึ่ง หลังจากนั้นเพื่อนบ้าน
แอกเนส
แอกเนสก็มาตามนัดมาคุยกันเรื่องรายละเอียดต่างๆ แล้วก็บอกว่าจะพาไปพบกับคนที่เรียกว่าเป็นราชินีแห่ง
ราชินีของหมู่บ้านนี้
ของหมู่บ้านนี้ผู้ที่กุมกุญแจทุกอย่างไว้ แต่คำว่ากุมกุญแจเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อ
ฉากต่อมาเป็นฉากที่วันด้าไปที่งานประชุมเตรียมแผนของ Talent Show
ซึ่ง Talent Show เนี่ยสำหรับเด็ก คือทุกมันมีคำพูดว่า Talent Show เนี่ย for the children
For the children
ซึ่งเมื่อพูดออกมาทุกทีเนี่ย ตัวละครอื่นๆ นอกจากวันด้ากับวิชั่นจะพูดพร้อมกันทุกคน
พร้อมกันทุกคนเหมือนว่าเป็นเหมือนโดนเตรียมกันมา
อืม
เอ่อที่งานประชุมนี้เราจะได้เห็นตัวละครดอตตี้ซึ่งเป็นเหมือนเป็นผู้หญิง
เจ้ากี้เจ้าการนะ
เจ้ากี้เจ้าการดุ
เป็นคนที่มีอำนาจคอยจัดทุกอย่างทุกคนกลัวแล้วก็เชื่อฟังที่จะทำตาม
ใช่และในที่ประชุมที่นี้เราได้เราถูกแนะนำตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งมานั่นคือ
เจอราดีน
เจโรดีน
ซึ่งเจอราดีนเนี่ยเราถ้าเป็นใครที่ตามข่าวมาเราจะรู้ว่าตัวละครเนี่ยแสดงโดยเทโอนาปาริสซึ่งจะรู้แล้วว่าเธอคือโมนิก้าแรมโบที่เป็นเด็กเด็กลูกของเพื่อนแคโรลแดนเวอร์ในกัปตันมาเวลที่ตอนนี้โตแล้ว แต่ว่าเธอมาทำอะไรในโลกนี้
ใช่
แล้วทำไมถึงบอกชื่อปลอม เดี๋ยวเราไปคุยกันในช่วง theory อีกทีนึง
หลังจาก meeting นี้ดอตตี้ก็ให้วันด้าช่วยในการทำความสะอาดหลังจัดเก็บหลังปาร์ตี้
คือจริงๆเหมือนคล้ายๆลงโทษแหละ เพราะว่า
ใช่
ทุกคนแต่งตัวมาแบบแม่บ้านใส่ชุดสวยงามมีกระโปรง แต่ว่าวันด้าโผล่มาในชุด
ใส่กางเกง
กางเกงกางเกงนั่น
ซึ่งไม่ตรงยุคสมัย
อืม
เราบอกได้แค่นี้ว่ามันไม่ตรงยุคสมัย
ในระหว่างที่วันด้าช่วยเก็บของอยู่เนี่ย ก็บอกว่าเนี่ย เราได้ทำอะไรให้ดอตตี้ไม่พอใจหรือเปล่า อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกันนะ ทุกอย่างจะได้ราบรื่น แล้วตอนนั้นเองก็วิทยุที่เปิดเพลงอยู่ก็เกิดมีสัญญาณแทรกขึ้นมา แล้วก็พูดว่า
วันด้าใครทำสิ่งนี้กับคุณใครทำให้คุณเป็นอย่างนี้
อืม เหมือนกับว่าเป็นเสียงความติดต่อจากภายนอกแต่ทันใดนั้นวิทยุก็ควันขึ้นเจ๊งไป
อืมระเบิด
ดอตตี้ที่ถือแก้วอยู่ ก็บีบแก้วแตกหรือแก้วระเบิดใส่มือก็ไม่รู้
ใช่ระเบียบก็แต่และนี่ก็เป็นครั้งที่สามที่เราเห็นสีในเอ่อในโลกนี้ในซีรีส์เรื่องนี้เป็นสีแดงของเลือดของดอตตี้
เป็นสีแดงของเลือด ตอนนี้เราก็ตัดมาทางฝั่งวิชั่นมั่งที่ไปทำกิจกรรมกับเหล่าผู้ชายในย่านนั้น โดยที่พวกเขาเนี่ยจัด meeting กันที่ห้องสมุดสาธารณะแห่งเมือง โดย Neighborhood Neighborhood Watch เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเป็นคล้ายๆการจัดยามรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน แต่จริงๆก็คือเป็นข้ออ้างให้ผู้ชายมา hang out ด้วยกันนี่แหละ
ใช่แค่มาแค่มาเป็นผู้ชายเมาท์มอยกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่วิชั่นพูดถึงเรื่องเขาไม่กินข้าว
ใช่ โดยที่ใน episode หนึ่งเนี่ยพูดถึงว่าอ๋อเราไม่มีกับข้าวอยู่ที่บ้านนะ เพราะว่าผมไม่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีผลต่อเนื่องไป
ในระหว่างที่เหล่าผู้ชายเขาเล่นมุกกันไปมา gossip กันไปมา
วิชั่นก็
วิชั่นก็มีความรู้สึกว่าตัวเองอยากจะ
อยากมีส่วนร่วมด้วย
อยากมีส่วนร่วมด้วยทำให้เขาพูดพูดมุกนั้นมุกหนึ่งขึ้นมานั่นคือ
บอกว่าเฮ้ยนายคนนั้นเป็นคอมมิวนิสต์
ซึ่งอาอาจจะมีความหมายบางอย่าง
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเราเดาว่า เรามีทฤษฎีอยู่ว่าไอ้นี่กับ การที่มีสัญลักษณ์หกเหลี่ยมเยอะๆเนี่ยอาจจะมีอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราไปบอกกันในช่วงหลัง
แต่ทุกคนหลังจากที่หลังจากที่วิชั่นบอกว่ามีคนหนึ่งเป็นคอมมิวนิสต์เขาก็หัวเราะกันไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลบเกลื่อนกันไป
เนียนๆกลบเกลื่อน
ตัวละครตัวหนึ่งอยากจะเป็นคน friendly ยื่น
หมากฝรั่ง
หมากฝรั่งให้วิชั่น
ซึ่งวิชั่นเนี่ยก็ คิดว่าไม่เป็นไรเพราะเคี้ยวกินเล่นเฉยๆไม่ได้กลืนคงไม่มีอะไรผิดพลาดมั้งแต่ปรากฏว่าเสร็จแล้วก็โดนตบหลังแล้วกลืนหมากฝรั่งไป
ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น
เรามาที่โฆษณาแล้วแต่ว่าโฆษณาเนี้ยมันไม่ค่อย เรียกว่าอะไรไม่ค่อยมองยากเหมือนกับโฆษณาใน episode แรกเพราะว่าโฆษณาเนี้ยเป็นนาฬิกายี่ห้อ Strucker ซึ่ง Baron Strucker เป็นคนที่เอาตัวแฝดแม็กซิมอฟเนี่ยมาทดลองที่เราเห็นในฉากตอน end credit ของอ่า Winter Soldier มันก็ชัดเจนที่นาฬิกาที่โลโก้มันเป็นโลโก้ไฮด้าก็คือ่รู้ว่าไอเนี่ย
ใช
ยืนยันว่า โฆษณาที่เราเห็นเป็นแผลในใจของวันด้า
ใช่
เราตัดมาฉากที่งาน Talent Show for the Children
For the children
สำหรับเด็กๆนะครับแล้วก็ คือมันก็เป็นการแสดงฝีมือของคนในย่านหมู่บ้าน คู่ WandaVision ได้รับเชิญขึ้นเวทีเพื่อแสดงมายากลของเขาแต่ปรากฏว่า วันด้าโผล่มาคนเดียว วิชั่นหายไปไหนยังไม่รู้
ใช่ เพราะว่า วิชั่น หลังจากที่กลืนหมากฝรั่งนั้นเข้าไปทำให้ ร่างกายเขาทำงานผิดปกติ จนเหมือน เขาเมา
แล้วก็คือโผล่มาก็แบบเพี้ยนๆพูดเบลอๆลืมบทลืมการแสดงไปหมดทำให้แบบว่า ไอ้มุกที่เตรียมกันมาเนี่ยที่จะแสดงมายากลที่แบบว่าคนจริงคนธรรมดาทำได้กลายเป็นว่าวิชั่นเนี่ยใช้พลังพิเศษของเขาหมดเลยโดยที่ วันด้าต้องคอยกลบเกลื่อนโดยการใช้พลังของเธอทำให้มันดูสมจริง เป็นกลกระจอกกระจอกไป
ถึงอย่างนั้น วิชั่นใช้พลังต่างๆหรือว่าวันด้าใช้พลังในการกลบเกลื่อนสิ่งเหล่านี้
ซึ่งแม้มันจะแบบไม่สมเหตุสมผลเลย
ไม่สมเหตุสมผลใดทั้งสิ้นแต่ทุกคนในงานทำเหมือนมันเป็นเรื่องปกติ
แล้วก็มีคนหนึ่งที่ทักขึ้นมาแต่ว่าดอตตี้ก็บอกเงียบๆไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพูดอะไร
ใช่ ซึ่ง อาจจะมี อะไรเบื้องหลัง การกระทำนั้นของดอตตี้
อืมเสร็จแล้วก็มาถึงไฮไลท์ของการแสดงของ WandaVision แล้วคือการที่เอาตู้ที่มีสัญลักษณ์คล้าย Mind Stone เนี่ยออกมาแล้วก็บอกว่าจะทำให้ภรรยาผม หายตัวไป ปิดประตูเคาะไม้เรียบร้อยแต่วันด้ายืนอยู่ข้างนอกเพราะว่าวันด้ารอคิวแล้ววิชั่นผิดคิวไป
วันด้า วันด้าโดนบังคับ ว่าต้องเออต้องใช้พลังในการทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะไม่เสียหน้า
เพราะว่าคนดูก็แบบว่าร้อง What's in the box What's in the box
เออ อะไร อยู่ในตู้อะไรอยู่ในตู้ทำให้วันด้าต้องใช้พลังในการ
วัน วันด้าใช้พลังแล้วก็วิชั่นเปิดตู้ออกมาข้างในเจอรัลดีนก็โผล่มาโดยที่เธอก็แบบงงๆว่าเฮ้ยมาอยู่ในนี้ได้ไงวะ
อืม มาอยู่ในตรงนี้ได้ยังไง
เสร็จแล้วหลังจากนั้นคือพอไปหลังเวทีเนี่ย วันด้าก็เช็คดูว่ามันเกิดอะไรผิดกับวิชั่นจนเจอหมากฝรั่ง แล้วก็เอาออกมา
แล้ว แล้วก็เอาหมากฝรั่งออกมาแล้ววิชั่นก็กลับกลายเป็น
ปกติ
คนปกติเออไม่ใช่คน <laughs> ไปกลาย
<laughs> เป็นหุ่นปกติ
เป็นหุ่นปกติเหมือนเดิม
แล้วทั้งสองก็บอกว่าเฮ้ยเราทำ
เราทำงานพังหรือเปล่า
วุ่นวายมาเยอะแล้วหนีกลับบ้านดีกว่าแล้วก็เดินออกไปแต่
ใช่ อืมแต่ถ้า ดอตตี้ บอกว่าทั้งคู่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
เขาว่าแบบแสดงสุดยอดมากไม่เคยเห็นอะไรดีอย่างนี้มาก่อนซึ่งถ้าย้อนกลับไปดู
เพราะการแสดง
episode หนึ่งเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตอนที่ แม้จะทำอะไรผิดพลาดเยอะแยะจนบอสเกือบตาย แต่ว่าก็ยังได้รับคำชมอยู่ดีทั้งสองเนี่ยทั้งสองเนี่ยกลับมาที่บ้านด้วยความแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นดีใจสุดๆเข้าประตูมาก็จูบกันแสดงความยินดีว่าแบบโอ้มันช่างเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเหลือเกิน
ใช่แล้วก็ทั้งคู่ก็นั่งลงที่โซฟาแล้วก็ เล่นมุก คำที่ทุกคนในงานพูดเหมือนกันนั่นคือ for the children
แต่คนเนี้ยทั้งสองพูดพร้อมกันจนทำให้
พูดทั้งสองกัน
เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะ
มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วทันใดนั้นเอง เราก็ได้ เห็นว่า วันด้าท้อง
ซึ่งอยู่ดีก็ท้องคือก็อยู่ในชุดเดิมนี่แหละแต่ว่าท้องโตขึ้นมาทันที
ใช่
ทันใดนั้นทั้งสองก็ได้ยินเสียงจากข้างนอก ทำให้ออกไปดูว่ามันมีอะไรผิดปกติ
แล้วเมื่อทั้งสอง เดินออกไปนอกบ้าน เขาก็เห็น อะไรสักอย่างขึ้นมาจากท่อจากกลางถนน
ตัวคนนั้นเนี่ยใส่ชุดที่เหมือนกับเป็นชุดคนเลี้ยงผึ้งแล้วก็มีตัวผึ้งตอมอยู่หมดแต่เมื่อเข้าหันหลังมาเนี่ยเราเห็นโลโก้สอดอีกแล้ว
ใช่
แทนที่ทั้งสองจะรู้สึกกลัววิ่งหนีหรืออะไรเงี้ยวันด้าก็ กลับใช้เสียงปกติของตัวเธอแล้วบอกว่าไม่แล้วทุกอย่างก็เกิดการย้อนหลังเหมือนกับเวลาเราย้อนเทปวิดีโอ รีไวล์กลับไปกลับไปในห้องนั่งเล่นใหม่
หลังจากที่วันด้าพูดว่าไม่ มันก็เกิดเอฟเฟกต์เหมือนเรากอเทป เหมือนเรารีไวล์ เอ่อ
เด็กสมัยนี้รู้จักเทปไหมครับ
หนัง Oh my god <laughs> และไป ที่ฉากที่ทั้งคู่อยู่ใน เอ่อห้องนั่งเล่น
แล้วก็วันด้าก็ถาม วิชั่นว่านี่มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม แล้ววิชั่นก็ตอบว่า มันเป็นเรื่องจริง
และทันใดนั้นหัวของวิชั่นก็เปลี่ยนกลายเป็นสี ม่วงอย่างที่เรารู้จักกันจากหนัง
แล้วฉากรอบๆก็เริ่มกลายเป็นสีไปด้วย แล้วก็ที่น่าสังเกตเนี่ยคือทั้งสองก็ตื่นเต้นกับการที่โลกเขาเปลี่ยน แสดงว่าจริงๆเนี่ย ทั้งสองเนี่ยก็เห็นโลกรอบตัวเขาเป็นขาวดำมาก่อน
ใช่
จนตอนนี้เริ่มเห็นสีทำให้เรา รอลุ้นว่าตอนหลังจากนี้เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าก็เป็นการ move on ไปยุค เจ็ดสิบ ละจากยุค หกสิบ คนนี้
เราจะสามารถสังเกตได้จาก หนึ่ง มีสีและ สอง theme song เพลงธีมของซีรีส์ที่เปลี่ยนไปเป็นแนว แปดสิบ
อืม
เอ้ย เจ็ดสิบ
เป็นแนว เจ็ดสิบ แล้วก็ ตัวฉากก็จบที่กรอบหกเหลี่ยมอีกแล้ว แต่ว่าหนนี้ไม่มีการมองจากโลกภายนอก แล้วก็เครดิตจบ ตอนท้ายแล้วก็ได้ยินเสียงของที่น่าจะเป็นจิมมี่วู พยายามติดต่อ นี่เป็นเสียงเดียวกับที่เราได้ยินจากวิทยุในตอนแรก พยายาม ถามวิชั่นว่าวิชั่น เอ้ยไม่ใช่ถามวันด้าว่าคุณเป็นอะไร ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ใครทำอย่างนี้กับคุณ แล้วก็จบ